ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของฟ้าวันใหม่นิวส์นะครับคุณภาคภูมิผมสำราญนะครับ
ครับ
อยู่กับท่านผู้ชมอีกสักประมาณ15นาที
ครับ
โดยประมาณคุณโอ
ครับปกติช่วงเนี้ยเบรกเนี้ยเราจะสัมภาษณ์บ้างนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาเหลือน้อยแล้วข่าวสารบ้านเมืองที่อัดอั้นมาช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เยอะนะพี่สำราญ
ครับ ก็ยกมาสู่การเมืองด่วนจีเลยนะฮะ
ครับ
ก็ไปดูแนวรบของสนช.กันบ้างนะครับ
ครับ
แม่น้ำห้าสายมีอะไรบ้างคุณโอทบทวนหน่อย
มีสนช
เอา
สปช
สนช.เอาตามลำดับสิสนช.
ครับ
ต่อมาก็มีรัฐบาล
รัฐบาล
นะ
คมช. สปช.กรรมการยกร่าง
เอาเนี่ย มีคสช.
ครับ
มีสนช.
ครับ
มีครม.คือคณะมนตรี
ครับ
มีสปช.
ครับ
แล้วก็มีกมธ.
กมธ.ก็คือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
แม่น้ำห้าสาย
แม่น้ำห้าสายนะครับ
นี่นะฮะ แม่น้ำห้าสายนี่ก็ทำงานกัน ไม่ทราบว่าเข้มแข็งขนาดไหนนะแต่ว่าในส่วนของสนช.นั้นเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
ท่านพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสนช.ได้กล่าวสรุปผลงานในรอบปี 2557 นะ ว่าผลงานด้านการตรากฎหมายได้แก่ ร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญจำนวน1ฉบับคือ ร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตฉบับที่พ.ศ.
ครับ
จุดๆซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญก่อนรับหลักการ โดยกรรมาธิการได้ขอขยายเวลาในการพิจารณาออกไปอีก30วันโดยจะครบกำหนดในวันที่ 26 มกราคม เดือนนี้นะฮะ
ครับ
ส่วนพรบที่พิจารณาแล้วมีจำนวน71ฉบับโอ้โห พิจารณานะอยู่ระหว่างการพิจารณานะคุณโห
นะครับ ครับ
เราบอกว่าคสช.ในจำนวนนี้นะคสช.เสนอจำนวน21ฉบับครม.เสนอจำนวน49ฉบับ
ครับ ครับครับและตรงนี้ก็สำคัญพี่สำราญคุณ พรเพชรกล่าวต่อว่านะส่วนเรื่องการถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่งนะครับมีจำนวน4เรื่องคือ1การถอดถอนนายนิคมไวรัสพานิชอดีตประธานวุฒิสภา 2การถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรานนท์อดีตประธานรัฐสภาและอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร 3การถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และ4การถอดถอนสมาชิกวุฒิสภาจำนวน38รายจากกรณี เสนอร่างรัฐธรรมนูญในประเด็นที่เกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งประเด็นนี้เพิ่งสั่งเข้าบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมแล้วก็นี่ก็จะกลายเป็นวาระการประชุมที่เรียงร้อยมาตั้งแต่ต้นปีนะพี่สำราญนะตั้งแต่วันที่8วันที่9ไปเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของคุณนิคมเป็นเรื่องของคุณสมศักดิ์วันที่9ก็เป็นเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็เรื่องของสว38เนี่ยก็บรรจุแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแม่น้ำสายเนี่ยสาย สายสนช.
แล้วท่านจะว่ายังไงอีกนะ
นะครับก็บอกว่าภาพรวมการออกกฎหมายที่ผ่านการพิจารณาจากสนช.ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากส่วนใดในผู้สื่อข่าวถามนะ คุณพรเพชรก็กล่าวว่ากฎหมาย 49 ฉบับที่ผ่านไปส่วนใหญ่ค้างพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรชุดก่อน โดยรัฐบาลและคสช.เห็นว่ากฎหมายเหล่านี้มีประโยชน์ที่จะดำเนินการต่อจึงขอให้สนช.พิจารณานะครับทางสนช.เนี่ยจึงเร่งปัดฝุ่นและปรับปรุงเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของคสช.สามารถสร้างประโยชน์ต่อประชาชนทั้งทางตรงและทางอ้อมหากให้สนช.มาเริ่มนับหนึ่งรับฟังความเห็นของประชาชนเนี่ยคงไม่ได้นะครับ ท่านก็บอกว่าในปี 2558 คือปีนี้เนี่ยรัฐบาลจะเสนอกฎหมายที่ตรงกับนโยบายของรัฐบาลมากขึ้น ภาพรวมที่ปรากฏถือว่าสนช.ได้ทำสิ่งที่ค้างมาเป็นปัญหาการบริหารราชการแผ่นดินหรือที่เป็นประโยชน์กับประชาชนสำเร็จมากพอสมควรนะครับ นะครับส่วน
อันนี้ก็เป็นการแถลงนะโดยคร่าวๆนะ
ครับของท่านประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินี่ก็แม่น้ำสายหนึ่ง
คือจริงๆนี่ต้องเรียนเพิ่มเติมนิดนะ
ครับ
คือตอนหลังนี่สนช.เนี่ยก็พยายามที่จะแถลงข่าวมากขึ้นนะ
ครับ
คือจริงๆกฎหมายหลายฉบับนะที่ออกมาเนี่ยแต่ว่า
ดีๆ
ก็พอใช้ได้นะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พูดกันมากคือกฎหมาย นะ กฎหมายเกี่ยวกับการทวงหนี้คุณโอนะก็มีการพูดจากันนะ
ครับตอนนี้ก็มีการวิจารณ์กันเยอะ
วิจารณ์กันเยอะว่ามันดีมันดีแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้
นะครับการเพียงนี่ ครับ ก็ทำงานกันแบบปิดทองหลังพระ นะครับก็
ไม่ใช่หลังพระคือมันไม่มีการแถลงที่
นะมีการประชาสัมพันธ์ซึ่งยังไม่มีชุดประชาสัมพันธ์ที่มันเฉียบคมลุกหน่อยนะครับ
มาอธิบายกันหน่อยนะหรือช่องทาง
กฎหมายเยอะ
ให้ท่านผู้ชมนี่เขาสนใจกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้คือ
นะครับ
นะท่านผู้ชมนี่ถ้าไม่สำคัญจริงๆก็
ครับ
ตั้งหน้าทำมาหากินกันมากกว่า
ครับคือเราดูกันง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยกฎหมายต่างๆคือคล้ายๆสภาผู้แทนราษฎรแหละตอนนี้กฎหมายต่างๆเนี่ยจะออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางนะพี่สำราญที่จะไปรวมกฎหมายต่างๆนานารวมมาเป็นฉบับอันนี้ก็ต้องผ่านสนช.
ต้องผ่านสนช.แล้วก็กำลังที่จะนั่นแหละแปรยติจะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ภาคประชาชนภาค คนที่ทำมาหากินที่เกี่ยวข้องกับสวนยางเขาก็เฝ้ามองอยู่นะ
ครับ
นั่นคือสนช.ส่วนสปช.นั้นคุณโอตอนหลังก็พยายามที่จะปรับปรุงการทำงาน
ครับ
มากขึ้นนะครับ ก็ตามรายงานข่าวในของ <coughs> คือตอนนี้นี่ประเทศไทยเข้าสู่โหมดการแปรรูปอย่างจริงๆจังๆอย่างเต็มตัวแล้วนะฮะ
เต็มตัวเต็มตัวครับ
แล้วที่เขาประกาศเอาไว้นี่คือทางคสช.ทางรัฐบาลนี่ การแปรรูปมีอยู่3แบบ
ครับ
3เวอร์ชันนะฮะ
ครับ
หนึ่งก็คือ Quick Win
เร็ว
เร็ว นะทำทันทีเลย
ครับ
นะฮะ ปั๊บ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 จบ
ครับ
2ก็คือ ทำใน1ปี
ครับ ก็เป็นระยะกลางลงมานะครับ
3ก็คือทำแบบยั่งยืน
ครับ
คล้ายๆก่อรูปเอาไว้แล้วก็
วางกรอบไว้
วางกรอบเอาไว้นะฮะ
วางหลักการวางกรอบไว้แล้วก็ใครเข้ามาเป็นรัฐมนตรีใหม่เข้ามาเป็นสภาใหม่ก็สามารถจะเดินหน้าต่อเนื่องไปได้นี่เป็นระยะยาวพูดง่ายๆว่าระยะยาวอย่างนี้นะครับ
ครับ ส่วนสปชเนี่ยเอาสักนิดนะ
ครับ
อันนี้เรามาทบทวนกันเผื่อท่านผู้ชมจะได้ติดตาม วันวอเวลานอได้ถูกต้องนะครับ
ครับ
สปชสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยเขาจะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับ
ปฏิทินของเขาก็คือว่าอย่างนี้คุณโอวันที่ 5 เดือนนี้แหละ
ครับ
5 ถึง 11 มกราเนี่ย
ครับ
คณะอนุกรรมาธิการจัดทำกรอบรัฐธรรมนูญและทั้ง 11 คณะจะนำร่างรัฐธรรมนูญมาพิจารณา จากนั้นวันที่ 12 ถึง 16 มีนาคมนะ
ครับ
ฟังช้าๆนะ
ครับ
12 ถึง 16 มีนาคมนี่จะพิจารณารายละเอียดทั้งหมดในคณะกรรมาธิการยกร่าง
อืม
ชุดอาจารย์บวรศักดิ์นะ
ครับ
จากนั้น 1 ถึง 3 เมษาจะตรวจทานร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ครับ ครับ
1 ถึง 3 เมษา จะตรวจทานร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ครับ
วันที่ 17 เมษาจะส่งให้สปช
อืม
พิจารณาก่อนส่งคืนกับคณะกรรมาธิการ ในวันที่ 25 พฤษภา
ครับ อืม
คือส่งไปให้สปชดูเดือนนึงร่วมเดือนเลยนะ
ครับ
จากนั้นนี่คณะกรรมการยกร่าง จะพิจารณาคำขอแก้ไขเพิ่มเติมที่สปชครม.คสช.เสนอ
ครับ
และส่งให้ประธานสปช เรียกประชุมสปชเพื่อลงมติภายในวันที่ 6 สิงหาคม
อืม
และภายในวันที่ 4 กันยายนต้องนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นทูลเกล้า อันนี้ก็เป็นไปตามที่อาจารย์บวรศักดิ์แถลงแล้วแถลงอีก
ครับ
นะคุณคำนูนเสอู้แถลงแล้วแถลงอีก
อันนี้คื
แถลงจนเราจำได้แล้ว
อวาระปกติหมายถึงว่าเป็นไปตามนี้
แล้วก็บอกว่าในระหว่างนั้นเนี่ยจะพิจารณาแก้ไขปรับปรุงร่างกฎหมายลูกต่างๆที่เกี่ยวข้อง4ฉบับคือ ร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
อืม
ว่าด้วยการเลือกตั้งว่าด้วยกกต.นี่นะฮะ ที่สำคัญหากจะมีการทำประชามติ ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวเพื่อการทำประชามติโดยต้องใช้เวลาประมาณ 90-120 วัน
อืมครับ
อันนี้เป็นที่มาที่ไปว่าสรุปแล้วนี่ท่านผู้ชมคุณโอ
ครับ
ถ้าจะเลือกตั้งอย่างเร็วนะ
เขย่ากันไปเขย่ากันมา
อย่างเร็วก็คือเดือนกุมภาพันธ์ปี 59
ปี 59ปีหน้านู่น
นะ
นะครับเพราะว่าพอรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่าเสร็จไปตามลื่นไหลไปไม่มีอะไรติดขัดก็ไปต้องว่ากันเรื่องกฎหมายลูกเรื่องอะไรด้วย
ก็กันยา
ครับ
โปรดเกล้าลงมาสมมุตินะ
ครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวาในกฎหมายลูก
กฎหมายลูก
ถ้าประชามติอีกนะมันต้องมีเวลาแทรกอีก
ครับ
2 เดือน 3 เดือนอีกนะ
ประชามติอย่างที่บอกก็คือว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับชั่วคราวที่เราใช้อยู่ปกติวันนี้นะครับ
ไม่ได้บัญญัติเอาไว้
ไม่ได้บัญญัติเรื่องการทำประชามติที่เรื่องการออกรัฐธรรมนูญใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการทำประชามติกันที่อย่างที่หลายๆฝ่ายต้องการนั้น
ครับ
ก็จะต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพื่อให้มีการทำประชามติขึ้นมาอีกนะครับก็ไล่ๆกันไปพี่สำราญคิดว่าน่าจะ59จะได้เลือกไหม59ปี 59
59ก็โน่นแหล้วครับก็ เดือนพฤษภาเมษาพฤษภานั่นแหละ
ครับ
ผมว่าที่อาจารย์วิษณุพูดเอาไว้ถูก
น่าจะใช่ละกลาง
น่าจะใช่นะ
ปีกลางปี59ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งเรายังไม่มีเวลาที่จะพูดกันในวันนี้นะฮะ
ครับ
ก็คือการที่ พิมพ์เขียวตัวจริงเสียงจริงนะของรัฐธรรมนูญเนี่ยคือ ตกผลึกแน่นอน 1000% แล้วว่า ในระดับชาติจะให้มีสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ
ครับ
นะ เรื่องนี้ไว้พรุ่งนี้จะมาอธิบายรายละเอียดนะคุณโอ
ครับ
สมัชชาคุณธรรมแห่งชาติเนี่ยนะ องค์กรสูงมากองค์กรใหญ่มากสำคัญมากนี่
ครับ
นะจะมีโครงสร้างมีหน้าตาอย่างไร
คืออะไรมีหน้าตายังไงใช้ทำอะไร
ท่านผู้ คืออะไรภารกิจคืออะไร นะท่านผู้ชมจะเอาไหม
นะครับ ครับ
พรุ่งนี้มาว่ากัน
สมัชชาคุณธรรมแห่งชาตินะจดไว้พรุ่งนี้พี่สำราญจะมาอธิบายนะครับ
ตอนนี้เรามาว่าด้วยการปลองดองกันอย่างที่เกริ่นเอาไว้สักนิดหนึ่งนะ
ครับ
การปลองดองอย่างที่เรา เกริ่นข่าวเอาไว้นะครับก็คือวันที่
ครับ
8 มกราคมนี้นี่
ครับ
นะกรรมการศึกษาเพื่อความปลองดอง ของสปช.ซึ่งมีดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นประธานนี่
ครับ
แล้วก็มีกรรมการหลายท่าน นะฮะก็จะประชุมกันนัดแรกวันที่ 8 มกราคม
ครับก็อาจารย์อเนกเหล่าธรรมรัตน์เหล่าธรรมทัศน์เนี่ยเป็นสปช.นะในฐานะประธานคณะทำงานศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองชื่ออย่างนี้นะครับเปิดเผยว่าคณะทำงานเนี่ยได้นัดประชุมเป็นนัดแรก เพื่อพิจารณาถึงกรอบการดำเนินงานในวันที่ 8 มกราคมนี้นะครับทั้งนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าเป้าหมายสูงสุดเป้าหมายสุดท้ายของการศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองจะเป็นการนิรโทษกรรมหรือไม่ อย่างไรก็ตามยอมรับว่าแนวทางการนิรโทษกรรมเป็นช่องทางหนึ่งในอีกหลายช่องทางที่จะนำไปสู่แนวทางการสร้างความปรองดองได้ ทั้งนี้หากจะพิจารณาเฉพาะการนิรโทษกรรมเท่าที่มีผลการศึกษาต้องคำนึงด้วยว่าการนิรโทษกรรมมีความจำเป็นและเร่งด่วนหรือไม่ หากมีความจำเป็นและเร่งด่วนสามารถเสนอเรื่องไปยังรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพ.ศ. 2557 มาตรา 44 นะครับนิรโทษกับบุคคลได้อย่างไรก็ตามขณะนี้คณะทำงานศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองยังไม่มีข้อสรุปใดๆนะครับในประเด็นนี้นะครับ ก็ ประชุมนัดแรกวันที่8เนี่ยครับคณะกรรมการชุดนี้ก็ประกอบด้วยหลายๆฝ่ายนะพี่สำราญอย่างที่ว่าไป มี ทางคุณนิชาที่บอกไปแล้วก็มีคุณแม่ของน้องเกดนะคุณพเยานะครับก็เท่าที่ทราบก็อยู่ในกรรมการชุดนี้นะครับ
มีท่านบัญญัติบรรทัดฐานคุณบัญญัตินี่พูดเรื่องนี้ด้วยนะคุณโอ
ครับ
ท่านว่ายังไงบ้างฮะ คุณบัญญัติก็คือก็ไม่ได้ขัดขวางไม่ได้คัดค้านเรื่องพรบปรองดองนะ
ครับ
เรื่องที่จะปรองดองกันนะ แต่ก็มีข้อสังเกตว่า ควรจะต้องทำให้รอบคอบ
ครับ
นะไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอะไรต่างๆได้นะ
ครับ ครับหลายฝ่ายก็ติติงกันนะเรื่องนี้พี่สำราญว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการนิรโทษเนี่ยก็ควรจะเป็นหรือการปรองดองเนี่ยควรจะเป็นกระบวนการที่ไม่ควรไปเร่งมากนะครับแล้วก็ควรจะไปทำตาม ขั้นตอนที่เช่นการค้นหาความจริงนะครับการทำให้หลายฝ่ายเนี่ยยอมรับกันในความจริงนั้นนะครับถ้าต่างคนต่างเชื่อต่างคนต่างคิดเนี่ยแม้จะมีกฎหมายออกมาเนี่ยก็อาจจะปรองดองไม่สำเร็จหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตกันมาอย่างเงี้ย
นะฮะ คุณบัญญัติพูดอย่างนี้นะข้อสังเกตนะคือในเชิงข้อแนะนำนะคือ บอกว่านะฮะ <coughs> คือนอกเหนือจากเป็น เรื่องที่ควร จำกัด คำนิยามให้ชัดเจนแล้วนะยังควรมีองค์ประกอบ3ประการนะคือก่อนที่จะมีการนิรโทษกรรมต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
และเปิดเผยให้สังคมรับรู้เพื่อเป็นบทเรียนในวันข้างหน้าจะได้ไม่เกิดซ้ำอีก
ครับ
ผู้กระทำความอีกอันหนึ่งนะผู้กระทำต้องสำนึกผิดด้วยจึงจะมีการนิรโทษกรรมให้ และต้องไม่ทำลายหลักการกระบวนการยุติธรรม คือคนทำผิดต้องถูกดำเนินคดีเพราะกระบวนการยุติธรรมมีการผ่อนคลายให้อยู่แล้วว่าฟ้องหรือไม่ฟ้องหรือบรรเทาโทษ ซึ่งคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติคอป.นะของดร.คณิต ณ นครนี่
ครับ
ได้เน้นว่าต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ไม่ <coughs> ตึงเหมือนคดีธรรมดา โดยใช้หลักความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านมีการผ่อนสั้นผ่อนยาวกันมากขึ้นและเคารพสิทธิเสรีภาพอย่างแท้จริง นะครับคุณบัญญัติย้ำว่าอย่างนี้นะคุณโอ
ครับ
ผมคิดว่าไม่น่ากังวลว่าสังคมจะรับเรื่องนี้ไม่ได้ถ้าเปิดโอกาสให้พวกเขาได้รับรู้ที่มา <coughs> ต่างและกำลังทำอะไร แต่ถ้าจู่ๆเกิดมาโทษกรรมแบบไม่จำกัดความผิดหรือทำแบบเลิกแล้ว กันไปเลยเนี่ยหรือลืมกันไปเสียเถอะผมว่าสังคมรับไม่ได้แน่นอน คล้ายๆว่าจู่ๆจะมายกกัน
อยู่ๆก็ให้เลย
ให้กันหมดเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่มีเงื่อนไขไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะสังคมจะช็อกจะรับไม่ได้
ครับ
นะ คือสรุปแล้วคือ3เงื่อนไขของคุณบัญญัติก็คือ1ต้องเปิดเผยข้อเท็จจริง
ครับ
2ผู้กระทำความผิดต้องสำนึก
สำนึกครับ
3ก็คือ ไม่ทำลายหลักการกระบวนการยุติธรรม
อืม
นี่
นะครับ
นะฮะเรื่องนี้เราต้องขยายกันต่อในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาสักครึ่งนาที
แล้ว
ต้องนำลารายการกันแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับให้มีกำลังใจ นะมีความคิดสร้างสรรค์นะฮะ
ครับ
แล้วก็อย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคขวากหนาม
ครับ แล้วก็ วันนี้วันเสาร์หลายคนก็เย็นนี้แหละจะเดินทาง กลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ
ครับ
นะครับเพื่อจะมาถึงในวันอาทิตย์แล้วก็จะได้พักผ่อนเพื่อจะไปเริ่มทำงานในวันจันทร์ด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยมอย่างไรก็ตามหลังจากชาร์จแบตมาแล้วคือเขาเรียกว่าไปชาร์จแบตนะพี่สำราญนะ
ครับ
ไปหาพ่อแม่ไปกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปเที่ยวที่อากาศดีๆได้ชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วระหว่างเดินทางก็ต้องระวังมากนะครับ
ขอบพระคุณทุก SMS นะครับก็ย้ำกันด้วยนะครับพรพระราชทานนะฮะ ขอให้ทุกคนมีความเพียรที่บริสุทธิ์ปัญญาที่เฉียบแหลมกำลังกายที่สมบูรณ์ ขอบพระคุณทุก SMS ที่ส่งเข้ามานะครับขอให้ประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดปีใหม่ 2558 สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ